สงกรานต์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโก
ประเพณีสงกรานต์เนี่ยจริงๆแล้วสำหรับสังคมไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่เป็นมงคลสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็มีความชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างเป็นทางการในระดับสากลเพราะว่าเราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยก็จะทำให้ทางยูเนสโกเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มา certify ในความสำคัญแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของประเทศไทย
Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยครั้งที่ เก้า สนุกอย่างดีงาม ก้าวข้ามปีใหม่ไทย เย็นฉ่ำชื่นใจ มหาสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ กับความภาคภูมิใจของสงกรานต์ไทย
พิธีแห่พระทางน้ำเนี่ยนะครับ เราจะทำในวันสงกรานต์คือวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของงาน Water Festival หรือว่า Bangkok Water Festival ซึ่งเราทำติดต่อมา สาม ปีแล้ว ในท่าน้ำต่างๆใน Water Festival เนี่ยเรามีถึง สิบ ท่าน้ำ เราควรจะต้องมีกิจกรรมในเชิงประเพณี เป็นศูนย์รวมใจ แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยได้มาร่วมทำกิจกรรมที่เป็นสิริมงคลด้วยกัน แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในการเปิดงานของ Water Festival อย่างเป็นทางการด้วย
ก้าวข้ามปีใหม่ไทยด้วยมงคลดีงาม Water Festival สองพันยี่สิบสี่ ไทยเบฟร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีไทย พร้อมเปลี่ยนเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน